สวัสดีครับ ออม ออดิโอ ชัยภูมินะครับ วันนี้มีสินค้ามือสองนะครับ ก็ พอดีมีสินค้าเข้ามานะครับ จากห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้รับสินค้านะครับ ก็มีครับดอกอ่า เป็นของคานี้นะครับ คานี้ สิบแปดนิ้วนะครับ อ่าตัวนี้สเปคสเปคมันอยู่ที่เท่าไหร่สเปคมันอยู่พันวัตต์นะครับพันวัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับโครงปั๊มนะครับ โครงปั๊ม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาดู เดี๋ยวพลิกหน้าดอกขึ้นมาให้ดูนะครับ สวัสดีครับ พลิกหน้าดอกขึ้นมาให้ดูนะครับ เดิมๆนะครับ ผม ดูกาวหมวกครับ ไม่เคยไม่เคยซ่อมนะครับ ดอกเดิมๆนะครับสไปเดอร์นะครับก็เดิมนะครับ เดิมทุกอย่างเลยนะครับ ใสๆครับ นี่ครับใสๆนะครับ เดิมทุกอย่างครับ อ่าเหมาสี่ดอก มีราคาพิเศษนะครับ ก็ ทักมานะครับ เฉพาะ วันนี้นะครับ วันที่แปด มิถุนาหกหกแปดนะครับ มีราคาพิเศษเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ หลังจากนี้ไม่ไม่มีแล้วนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม งาน ตู้กลางแจ้งครับ ตู้มือหนึ่งมือสองมือมือหนึ่งนะครับ ตู้เบสตู้กลางนะครับ ตู้บลูทูธนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ